ใช่พ่อเรื่องอยู่เต้เอ็นตันเอ็นตลูกโใหญ่เลยเ็นัดาลยนะฮะเอาคาแถวอุดรกันละ สบายดีสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ชคูสคนนบอร์จะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ตาประเทศนําเดอร์มินิกามาพบพ่อกับซ่องยูทูบบ่าวแอนสตูดิโออีกแล้วน้อพี่น้องเนาะซึ่งวันนี้บ่าวแอนก็ได้เดินทางมาที่บ้านบ้านยังกองปฐุมวันกองปทุมวันเนาะเมืองสุนบุรีแขวงสวรรค์เขตนี่แหละเนาะพี่น้องซึ่งบ่าวแอนก็บจะได้เดินทางมากเป็นเทื่อที่สามอะไรมินิการ์การ์ติว่าอะไรซึ่งก็บจะได้เดินทางมาบอกข่าวดีทางน้องเพิ่นเนาะ ไปว่าทั้งน้องเดียเพิ่นไปว่าเพิ่นประกาศตามหาพ่อหลังจากเธอบอกเอนประกาศไปประมาณสองมือสามมือเนาะก็ได้เห็นพ่อเพิ่นกับที่ได้มาบอกข่าวดีของเพิ่นเนาะว่าความรู้สึกเพิ่นที่เป็นจังไดแล้วโอ้ได้ร่มกับพ่อั่ะแหละเส่งมากะอยู่หน้าเฮือนเพล่นตอนนี้เนาะขันว่าก,ก็ได้แล้วก็จะไปทำความรู้สึกเป็นจังไดเนาะที่ที่ได้ร่มกับพ่อเป็นครั้งแรกในชีวิตั่ะแหละซึ่งน้องเพล่นกันยังบ่ได้ร่มกับพ่อจากเถื่อั่นแหละ อาจจะเป็นเธอแรกๆนี่แหละเนาะบาว์แอนกาส์ีได้ให้พ่อไปพี่น้องหรือว่าเอฟซีเนาะหับซมไปพร้อมกันนั่นแหละเชิงเมอนีจกร์เนาะเสียงการ์ชีค่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบาว์แอนบ่มีไมค์อันนี้กับทีเป็นไมค์ของบ่พอเนาะเพราะว่าบาว์แอนไปถ่ายทำวันนี้ไม่เฮียใส่เกียรตจังไรเนาะกับเพื่ออะไรบัดมีเงินเพื่ออะไรเนาะจังยื้อตอนนี้กัเสียงการ์ชี้ค่อยๆเนาะกัขอโทษขออภัยพ่อไปพี่น้องเอฟซีไปนำเนาะกับท่นบาว์แอนการ์ีได้เข้าไปแจ้งข่าวดีทาง น้องเพิ่นเลยเนาะมามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เฮ็ดหน้าแม่เพิ่นเนาะมาแต่ละเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดหน้าแม่เพิ่นจักเทื่อมามื้อนี้ก็เฮ็ดทั้งแม่ทั้งลูกพร้อมกันเนาะก็สิได้ไปทําความรู้สึกทั้งแม่พร้อมทั้งลูกพร้อมไปพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องก็ทันก็ไปกันเลยนี่บอกเอนก็ได้มาฮอดเฮือนของน้องเพิ่นแลยเนาะวันนี้วก็ได้ก็เดินทางมากับป้าตุ้งใพอสมควรเนาะสบายดีมาเมื่อเนี่ก็เห็นแม่เพลนเนาะสบายดีเนาะ หูจักบอกเบาเอ็นมาอย่างมันนี่บ่ฮู้บ่ฮู้ทั้งน้องล่าได้ส่ะบ่ฮู้คือกันบ่ฮูแต่ว่าชิมาสัมผัสบ่ฮู้แต่ว่าชิมาสัมผัสเนาะมืัอนี้บ่าวเอ็นมีข่าวดีมาบอกหลังจากที่ทางเอื้อยประกาศตามหาพ่อให้ลูกอะไรซึ่งบ่าวเอ็นประกาศออกไปกับประมาณช่องหมื่นาหมื่หละก็ได้เห็นเพิ่นแล้วดีใจบ่ที่ได้เบาชีได้โอุ่นลมกับเพิ่น เคยคิดอยู่บ่าว่าประกาศไปจะเห็นหรือยังก็มุนคือสิบอยากอันคิดก็ได้แล้วว่าสิได้เห็นนะนะแต่ก็ได้เห็นเนาะแต่ก็ได้เห็นเพราะแต่ก่อนเราก็คนจากสีย่างจากสีใต้ไม่เห็นแต่ก่อนเนาะทั้งหมดแต่ก่อนเราก็เป็นคนกินเหล่าได้บอก่ายๆเนาะเพื่อหน่อยเออแลไรอันกับบุคคลว่าสิ ได้พ่อเดี๋ยวทางนอกนี่เสื้อบ๊อบบอกเบาเอนที่มาบอกข่าวดีมาเนี่อเสื้อเสื้อบ๊อบเห็นพ่อเพิ่นเสื้อเนาะพ่อแบบบ๊อบชิลมกับพ่อเพิ่นพ่อพแบบไรทั้งแม่เพิ่นพ่อมบบบอบชิลมกับสามีเกับกระชั้นเบาเอ็นที่หายทั้งแม่กับน้องเพิ่นลมกันเลยเนาะตอนนี้เฉลี่ยทีหายจะลมกับลูกเจ้าเลยเด้อร์พ่อแบบบ๊อบน้องลายลมกับพ่อ

ไอ้ตามห้าพอและขิดหมอดพอพอม่เนจากตามห้าหลูกตามแล้วจะตามก็หาบบเบื่อ,อโทือ,อยังไบื่โทก,กันน้ำมาเลยเป็นไนด้คือพอรี่ลูกก็ได้เปด้ไดีทไกงานน่ใส โยมีครอบครัวไหมล่วบ uh. <c 38> ้สมีนะจะค้นูคุหนึงบอกลูกโทรหาไม่บอมาเอใครหือมาอยู <B> ่ใครห่ไปอย่างแล้ว <c oughs> <c oughs> nhà đi nhanh vô vờ lắm Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn จะให้ไปเล่นกันดยู่ะไปอยู่ทยเลยกันได้เอ้อยู่ทยลไปอยู่ทะไปทะไรบ้นอเอสีไปสไปเห็ดบ้านไหยกับติดตอมากี่คแลเนะสิเรื่องคนนี้แล้ เลาตเสิหปีาีเต้นพอดีเดือนสิบเอ็ดสิม้ารปีจังพอสิม้าปีนั่นแหละอยากไปทำงานอยู่จังตามงานเพม่นอยากไปกุงเฐศิษยดบัตรไหนศิษยบัตรนหนได้อยู่บ่ยังมีบ่ มันัวมันห่างคแ่ข้างอบันสิเฮ็ดอะไรอยู่บ่เห,เห็ดเห็ดแล้วไม่ได้สุตาดแต่เห็ดมึงได้พร้อมแล้วโทรมาห้เด้อโทรมาห,าห,าห้าหนุ่สาว เอาเฟเศร้าไปแ้ก็าเาบตามมาตลอดเห็นน้อมาดุรอคือลกาลวนยังรอคือเกายังรอคือเกาลูกก็รอคือบ่อเนาะเนี่ยเนี่คนบานได้่นจังหวัดได้ เ่าฝันอยากเนี่หม่มไาให้บ่ลูกตามฮะพอว่าไดีรู้จกค้นเดียวพาไปเห็ดบัตเหมเด้อเาขไปเห็าเยไปเด้คงอยากไปทำงานอลไโบมี่เงินจมอยู่ากไปทำงานนี่ก็จะติดต่อห้าพอนโบมี่งานเห็ดแลมีก็เห็ดบัตใหญ่และ ให้เขาเห็ดให้ได้หน่อยเขาเห็ดให้็ได้แต่ไปเห็ดในหมุกมีปลาดอบ่สมุนมามาหับแล้วก็ไปเห็ดในหมุกมีปลาดอยบ่นี่แถวบ้านฉไปเดือนแปดเนนี่แบนเดียนแปดเนา้ พอก็กไปเฮ็ดเคลือนแล้วสันพเทานไปั่งไปทำงานงา่ายแล้วเนาะสเนาะมารับเอาเด้อไปเห็ดเด้อแล้วแบจักปีสิมาหัไปเห็ดบัใช่น่ก็ะองด้ย ลูเศ้าก็ยังไปทำงานเหมนกันยุ่งข้าวา <c oughs> เดววะจมดีรย่างานถ่าดเอองานถ่านนมสีมห่าบอกอาาท่นมาห่าแหละโทษมาบอกจะไว้ไว้ได้โบ่เม้นสิโทษมาบ,บอกมนีแหละให้ไปม,น,ไปมนีแล้วมันไปมาท่านมันใกล้ สมุด่ามืออื่นสีมาาแ้วโทรมาบอกมนีก่รให้มันไปครับอัน,นไงมี่ไนงมันไก่ได้บนมันบอกไก่คืออยู่คนไหนตอนนั่นโทรมากะมันไก่เพ่ชิได้ไปแม่ได้งานใช่มร์นีอยู่กับน้งเนี่ยของยางนีใช่ วันด,ดี้แล้วหายนางเดียไปขายคลองนำ้ำไ,ไปไปเราจะไหมโม<อ> <laughs> ลูกบมห่านเลย <c oughs> ลูกหยาดพองเลยลูกกระหานแม่บอกการวารมพอติดตอ่อมาฮาหน่อเด้อติดตอ่อมาฮาลูกสาวน่อ,นอเด้อ งงเงนังเออตรงเซ็ตหายจังเลยตัวเอาเพชรไวเลยนะตัวสตัวมาหาแน่ลูกเศร้าแต่ทำมาเรื่อยๆกไปทำงานแล้วจะไดนันไดนี่ยกม่นงินเห็นพออรแบบนี้ปสบายอีดอกแบบนี้พอก็ยูรุเที แก่กเมียพอันจะกจกเมียพอสิหายกับปเจ้าพอัทีกอยู่ขอาน้าเมียพอขาได้เห็ดบัดหมได้เ็ดบัในใครเน่ะั่นสิพาไปเห็ดแล้วก็โทรมาบอกมาหับเอาหลูกสาวเด้อโทรอกแล้วมารับเห็ดบัดเออมาหับอยู่มุกนาฮานทีลวเห็ดกรบบดด้นนะวะ หาพีพอดีเห็ดบา้านจิตใจไปอยู่อยู่ไซเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี่ยอยู่ดอนบ,นบออยู่บนเก,ก่าอยู่กระพอในว่าดเดี๋ยวนี่ยพอช้างเตมิมพอต่อเติมได้เงี้ดีแล้วขึ้ไปดีแล้ว ดีใจ้าอีู่บนเาว่นัเป้นเฮ้ยเ้ยเ่้เ้เฮ้ยเฮ้ยยเยเฮเฮ้ย้ฮ้เอายเฮเฮ้เ้ยัฮเ้ยเ้เ้้้ ลูกลูกเศ้าไล่ต้องเศร้ากันแล้วเนาะจำบ้ามมนนางได้ยังจำกันจำกันคืนอการบ่ <c ười>

ก็ได้อุ้มอยู่บ้างก็อุ้มนี่คอก็เห็นจะหูไม่ละหมาแล้วก็ให้ถ่ายหูชงเมื่อยให้จักเห็นจักบอแอ่เลยเพราะอีกอย่างหนึ่งกับแม่วันนองเพิรนยังเคยล่มกับพ่อเนาะเพิรนเลยวัวกับพ่อไปจะได้น้องหล่าคือว่ากับเพิ่นบุก้าเว้าอ่าทาสมุนว่าเพิ่นมาเฮือนในเขตจังแม่บันชิว่าน้ำเพิ่์นอยู่บ่ าบาลแอนคิดว่าบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นก็ต้องอ้อนเพิ่นเนาะแต่น้องเพิ่นอายมีแต่ปล่อยทั้งแม่เพิ่นเว้าเนาะเพิ่นกับพญายามประกาศตามหาอยู่เนาะน้องกับบรรทามเพิ่นเว้าเพิ่นยิ่งมาฮะเยี่ยมมายามบรรทามดีใจบ่ได้เห็นพ่อ เคยคิดอยู่บ่หวะจิตาเห็นเพิ่นเคยคิดอยู่ทางซุนบอเอ็นบัพอดมาประกาศไปน่องกะคิดว่าจิด้เห็นเพิ่น,บ,นบ่คิดอยู่เนาะแต่กับประกาศไปกับบเฮึงเนาะประมาณช่องซ้ำมือเนาะกะได้เห็ดแลยเป็นได้ทางแม่ได้ลมกับสามี สามีเก่าเนะาะไหวมันชุดเนาะนนได้พี <c oughs> ไ่ได้เห็นกันเนาะพี่เห็นกันตั้งสิบหาสีเห็นกันเลยนะติดตามพี่ให้ลูกให้เก่าแนละเขาก็กกกยกอ,อกยากเห็นลูกก็อยากเห็นพ่อพ่อก็อยากเห็นลูกพอพอ่อประจับทางฮา,นะาเนาะเจ้ามาแต่ฝั่งนั่นนะปี่ช่องพันเท่าไหร่ไมาปี่ช่องพันเก่า 2009อุ้มลูกมาลูกสองเดือนอมาหลังจากนั้นนะซามีกับติดตได้อยู่ประมาณได้จากปีติดต่อกันได้ติดต่อกันตลอดจนในนอตี2013 23ปีป่ะคือว่า23ปีแล้วก็หลังจากนั้นมันโทรมาทามาเจ้ามีอันทัวใหม่มันก็เลยจยากติดต่อเลยแต่กี้ไม่พอมัน่มีเฟซแบนี้เนาะมีแต่โทรทั้ง โทรศัพท์ททพแต่พอหลังจากผมทุกข่าวว่ทาทั้งเอื้อยนี่มีซามีใหม่เพิ่นก็เลยเงียบไปเลยเนาะเลยเงียบไปเลย <c oughs> แล้วก็ได้เลิกลา,ากันเมื่อก่อนที่มาลูกจังไรได้เล,ลิกลามีแต่มาแบบเอาจะมีเวียกจำเป็นมานะแล้วก็มาซื้อม,มาแล้วมาว่าสิกับไปอีกไม่เวียกจำเป็นแลบบ้ว่าสกับไปเลยเนาะก็เลยขาดว่าสิกับไปอีกนะจ่ายสกับไปจ<ม>่ายก็ขาอยู่แล้ว เป็นไรกันบวกกับเป็นอะไรเหนไมาเลยก็มาเปลียนต่อแล้วก็บริการบเลยข้อเท็อย่างหนึ่งกับแม่ว่าถ้าขี้หวาจังไรเนาะเอื้อไเพื่อกระเฮียนเฮียนจบแล้วก็เลื่อยบริการไปมาคิดไปเฮาไปทำงานคนก็ทำงานงานหากินเนาะขาวสารเพิ่ทำมาเลยใช่แล้วก็มีโอกาสทางนี้เลยก็เลยอยู่เลยก็คิดหอดคือกั้นช่วงสามสี่เดือนพอวาว่าเฮาบริพิตกันเลย กันแล้วแต่ว่ากระเถินตัดสินใจตัวนี้แล้วก็ไวไปเลยนะกทางตัวนี้แต่เพื่อนกระติ่ต่อมาอยู่เนาะเฮิงเพจังตัดสินใจออกจากเพื่อนเป็นปีเพื่อนปีสองปีเพื่อนแล้วเาก็กระทัมาดามดันนี้ <laughs> ส่วนสามสี่เดือนนี่นก็ยังขิดหอด,ดูแล้วเนาะความบริสุทธิ์กันอันนี้เป็นปีสองปีแล้วเาก็หงกระกันไปเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มีภรรยาใหม่แเนาะมี่กัมี่ลุดคนนึงซ่าอือเพิ่นก็ยังอยู่กับภรรยาเพิ่นอยู่เนาะมีต่อเพิ่นเฮ็ดงานบ่ตอนนี้เฮ็ดงานคุณละบอนกับอะไรกับเนี่โดูๆคือว่าได้ยินเพิ่นว่าถ้ามีโอกาสสิพาน้องไปเฮ็ดบัต่อือพ่อมีสิไปบ่ถ้าเพิ่นเฮ็ดบัตให้ไปอยู่พุ่นน้องสมมุติว่า ผู้เป็นแม่นี่ถามผู้เป็นแม่เนาะสมมติว่าพ่พออยากาไปอยู่น้ำเจ้าก็ใช่ไปปะไปแปนม่าม่าเนี่ยแหละเป็นเหมือนี่มันง่ายเลยมันเที่ยวไปเที่ยวมาง่ายเนาะบาา้านเฮานีามา่มีไรคนเข้าได้บัตรไทยเข้าได้พอคนไทยเขากันเที่ยวไปเที่ยวมาเ,เขามาอยู่ที่แล้วบ้างเถอะอะไรเข้าไงเข้าไปเห็นบัานเข้ามา เพราะว่าเขาเกิดบาทีได้เขาใหญ่บางทีนี่ปจักรแรกบางแสนเขาเอาพวกดไข่เขาก็ยูมน้ำพอเกาเลยแต่ว่าบ่ได้เนาะต่อหน้าต่อในคันว่ากันอะไเนาะบางทีน้องเพิ่นได้ขึ้นบัตรประชาชนไทยเพิ่นอาจจะอยู่ไทยเลยก็ได้เพ่อะพ่นเป็นคนไทยเพราะว่ามีอยังเพิ่นทะเบียนบ้านเพิ่นก็จดเข้าเนาะเพิ่นเกิดจะโรงพยาบาลไทยอีกอย่างกันนะรับง่าย อาชีพง่ายก็คือคล้องน้องเรียงเนาะพ่อเป็นคนลบบุรีนะเมนจักน้องยังสื่อเพิ่นบ่เอ็นกะลืมเลชื่อเพิ่นจังไรเนาะยีเอาน้องยีเนาะน้องยีอายุสาวผีพ่อเพิ่นก็เป็นคนไทยแต่กะเพิ่นหาได้มาคลอดูอยู่ลาวการจะยากแน่เนาะตัวน่ะแต่นี่เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นเกิดอยู่ไทยกค่อนข้างะสบายแล้ว เอาใบออกไปให้บ้านนี่เราเมื่อเอาขินเอาเขาทะเบียนบมาในทั้งเอื้อยก็เคยเมื่อฮอนเทือนของสามีเก่าบ่จังหวัดยังอยู่แต่แท้จังหวัดเพิ่นนะจังหวัดอุดรนะคือบ้านนอกเท่านี้แหละโอกมันเห็นให้เห็ดหน้าแม็เท่านี้นะฉันไมตะกี้ยม่ตะกี้จังไรกไม่สิเดินนะไปหอน้องบัวรัพูบ้านเมล่าบัวรัมพู่โอ้แล้วขอบคุณอุดรเม่าขอบคุณน้องบัวรัพู เลยเลยจะมาอยู่ผู้จักปีคอยมิเตทำงานอยู่กรุงเทพเลยช่วงปีใหม่แล้วเขามาย้ำแบบในช่วงปีใหม่นะคะในสามสิงกระเมื่อแล้วเรามาคาีเรื่องกันต่อเมื่อกี้นีนเชียงโทรศัพท์บนลงบาแอนกาดได้บอกให้น้องๆเพิ่นพอนลงน้อยหนึ่งเนาะอาจจะทมต่อเนาะแต่มีทางญาติพี่น้องเพิ่นเห็นเอฟซีคอมเมนต์มาว่าเพิ่นชื่อท้องท่าน้องล่าเลยได้ หักควันหลานพนว่าพ่อก็ติดตมาได้น้องหลานชัวร์จังได้บัลนี่เมนแบบอาอ้าวทางหน้าพนก็ด okay, ีใจพนว่าเอฟซีคอมเมนต์มาโอ้ยในลานเช้าน้าหักปันนี่ช um ื่อ erm ท้องถ่าแล้วพนว่าแต่เก่าเขาอยู่อย no ู่น้ำลากกับไปหาอ้าวลองแล้วมีสองคนเลยเนาะเนะ น้องพนก็เป็นลมคนลมบ่คอยเก่งเนาะพนบ่มากเว่าวเอฟซีก็นนาจะหู้นาะบบาวเอ็นมากับเป็นเธอที่สมแล้วน้องพนกับบคอยว้าาติบาวเอนเคยถามน้องพนมาอย่างไรเนาะบาวพถามน้องพนต่อยังเนาะคือทางน้องพลซื้อดที่ได้ห็นหน้า่อไดคุยกับบ่าวบอาวบบาวเอนบาวจอรนบาวลาวเลยที่เป็น ติดตามให้เเห็นไว้เลยเด้อพอมีเอฟซีไลายๆคนได้คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็ได้ส่งเฟซไอเพิ่นมาหาบอเอนเนาะบอเอนก็ได้โทรกลับมาเพิ่นถ้าบุ๊มีพ่อแม่พี่นอกเอฟซีกับเคดยากได้เลยเพิ่นก็ช่วยเรือบอเอนมาโดยตลอดกับไลายๆเค็ดเค็ดบอเอนชำเร็จกับเรือคนที่ห่างให้กันมาหลายปีบอเอนนะเลยเด้จนเห็นเนาะโดยคือว่าขอบใจหลายล ข่าขอบคุณเอฟซีพันน่ะที่ติดตามให้นะขอบใจลายๆทั้งเอฟซีทีให้การติดตามเนาะให้การเวยเรือเอาก็ได้ดูส่วนลูกก็ได้เห็นกับพอเนาะพ่อกรไดเห็นกับลูกเนาะ้เห็นกับลูกเห็นไหวจจะเป็นโชคสไตล์อีกได้นี่เนาะพายพ่อให้ลูกมาเห็นกันนี่เนาะโดยโดยโดยโชคสไตล์แล้วะน้องตอนนีเห็นผลลงคลิปเข้าเดียวนึงเลยกันเศรษมากคับ ไประเดิ้งเองผิดเดียวสำหรับชิปหนึ่งช่องผิดได้อพอลยเดือ,มอมวมาสิบประเด้พเนาะเอฟซีกับรุ่นเปพร้อมกันเนาะก็ได้เห็นความรู้สึกทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นทั้งแม่เพิ่นกับพ่อทั้งมีเก่าเนะาะทั้งน้องเพิ่นกับพ่อพ่อเนาะก็ดีใจเนาะสบายดีสบายดีสบายด,ายดีน้องล่ะสบายดีน้องพน่ปนน้องตอนนี้ทั้งแม่หรือว่าทั้งน้องเพิ่นก็ได้ร่มกับพ่อเพิ่นแล้วโอ้เพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นกับบุ๊คบุคเคยคิดเคยฟันว่าจะได้เห็นนั่นแหละ แต่ชุดท้ายก็เห็นเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีหลายๆเนาะดีกว่าหลายๆฐานช่วยกันแชร์คลิปของบอลเอนออกไปเนาะภารกิจของบอลเอนจึิงชำเร็จเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีให้เลยเนาะถ้าบุ๊มบพ่อแม่พี่น้องเอฟซีก็คืออยบ่บนชำเ็จเนาะคลิปนี้ก็ไม่แต่บุ๊มบิยังไลายเนาะดือว่าภารกิจของบอลเอนก็จบเพียงเท่านี้เนาะอันุญาตครับขอโทษลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสวัสดีสวัสดี